มาแล้วหลังนี้นะคะ ถ้าใครอยู่ใกล้โซนโรงไฟฟ้าไทรน้อยนะคะ บ้านหลังนี้ก็คือหมู่บ้านเอเชียโฮมทาวน์2นั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าตั้งอยู่ที่นี่นะคะ จังหวัดนนทบุรีของเรานั่นเอง เป็นทาวน์เฮ้าส์2ชั้นนะคะ 18 ตารางวา 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ที่จอดรถค่ะ และบอกเลยว่านี่ค่ะมีการตกแต่งรีโนเวทให้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นโทนสีขาวอบอุ่นสบายตานะคะ ก็เป็นกระจุกกระจิกสไตล์น่ารักน่ารักนะคะ เป็นบ้านหลังนี้นะคะ ติดถนนเมนค่ะ เป็นบ้านโทนสีขาวสบายตา และบอกเลยว่าหลังนี้ไม่มีค่าส่วนกลางด้วยนะคะ กับด้วยราคานี้ค่ะ อยู่ที่ 1,390,000 บาทถ้วนนะคะ อันนี้ช่วงนี้เราฟรีโอนให้ด้วยนะคะ แล้วก็ดูแลเรื่องสินเชื่อให้ฟรีด้วยค่ะ เราบอกเลยว่าระยะเวลานะคะ การผ่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าสบายๆนะคะ อยู่ที่ผ่อนประมาณเดือนละ 6,000 กว่าบาทแค่นั้นเอง ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อหญิงแป๋วได้เลยนะคะ กับบ้านย่านนี้นนทบุรีปทุมธานี สามารถสอบถามมาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ